มาดูน้ำทะเลกันค่ะ น้ำทะเลตอนดวงอาทิตย์ตกดิน เงียบสงบค่ะ ที่นี่บางแสน ดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่น้ำทะเลก็ยังนิ่งไม่มีคลื่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ หาดบางแสนไกลลิบๆ อันนี้หาดวอน แสงสีเริ่มเปิดแล้วค่ะ บางแสนตอนเย็น หาดวอนกับบางแสนอยู่ติดกันเห็นไหมคะ บางแสนอยู่ไกลลิบๆ มืดๆนี่แหละค่ะที่เรียกที่เขาเรียกบางแสนบางแสนไกลอยู่เนาะ มาดูทะเล ไม่ได้ลงเล่นน้ำหรอกค่ะ มาเที่ยว ขับรถมาเที่ยวกับลูก อันนี้เรือจอดเห็นไหม เอารูปมาให้ชมค่ะ ใครว่างมาเที่ยวนะทะเล สุดลูกหูลูกตา เอาวิวมาฝากค่ะ ดวงอาทิตย์เพิ่งลาลับขอบฟ้า นักศึกษามาถ่ายรูปเยอะแยะ ดูเรือหาปลา ให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นเรือหาปลาที่เขามาจอดไว้ ทะเลตอนเย็นค่ะ โชคดีทุกคนจ้า